WARP Channel มนุษย์ต่างดาวหรือ UFO อาจเป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน แต่สำหรับบางคนนะครับ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นทั้งภัยคุกคาม เป็นทั้งเรื่องลี้ลับน่าตื่นเต้น และเป็นความน่าอัศจรรย์ ทฤษฎีเรื่องสิ่งมีชีวิตจากต่างพิภพเป็นหนึ่งในความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนาน แต่จากหลักฐานที่นักโบราณคดีได้ค้นพบในสถานที่ต่างๆ ก็พออาจจะทำให้เชื่อได้ว่า เรานั้นอาจไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลนี้ งั้นเราลองมาดูความจริงที่มีต่อเรื่องราวเหล่านี้กันครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ก็ตามไปรับฟังกันได้เลยครับ ผู้คนซื้อประกันภัย ป้องกันการลักพาตัวจากมนุษย์ต่างดาว กรณีถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว ได้มีการซื้อประกันภัยเป็นเงิน1เหรียญต่อปี ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป คนในครอบครัวของคุณจะอยู่กันยังไง นักแสดงสาวชื่อดังอย่าง Shirley MacLaine เขาเป็นคนที่มีความคิดนั้นอยู่ เธอจึงได้ทำประกันภัย ซึ่งเป็นประกันภัยจากการลักพาตัวของมนุษย์ต่างดาว ไม่เพียงแค่นักแสดงสาวคนนี้เท่านั้นนะครับ แต่เว็บไซต์ investopedia ยังระบุไว้ว่าประชาชนในอเมริกากว่า 20,000 คน ก็จ่ายเงินซื้อประกันการลักพาตัวจากมนุษย์ต่างดาวด้วยเช่นกัน นั่นแสดงว่าเขาก็เชื่อเรื่องนี้กันจริงจังมากๆเลยล่ะครับ แล้วคุณล่ะครับ เชื่อเรื่องเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวมากแค่ไหน ซึ่งถ้าคำตอบของคุณคือใช่ ก็ควรต้องรีบหาประกันภัยดีๆแบบนี้เอาไว้สักหน่อยแล้วล่ะครับ นักดับเพลิงในบางแห่งของสหรัฐอเมริกา ถูกฝึกให้รับมือในกรณีพบ UFO ตกหรือบุกโลก ผู้เขียนคู่มือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังปกป้องสิ่งพิมพ์ ในแง่ของการหัวเราะเยาะในบทที่ชื่อ Enemy Attack and UFO Potential ผู้เขียนร่วมก็คือ Bill Kramer หัวหน้า Deerfield TWP หน่วยกู้ภัยดับเพลิงในรัฐโอไฮโอ กล่าวว่าเนื้อหาดังกล่าวไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะ แม้ว่าสื่อล่าสุดจะรายงานว่าล้อเล่นก็ตาม แต่ครามเมอร์และผู้เขียนร่วม Charles Bahme เขียนคู่มือควบคุมภัยพิบัติในปี 1992 และรวบรวมบทเกี่ยวกับวิธีการตอบสนองต่อฉากของการเห็น UFO คู่มือนี้ยังมีอยู่ทั่วไปทางออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆ เช่น Amazon.com ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ห่างไกลออกไป 65 ล้านปีแสงกำลังมองโลกของเรา มนุษย์ต่างดาวจะเห็นแค่ไดโนเสาร์เท่านั้น นักวิทยาศาสตร์อ้างว่า ถ้ามนุษย์ต่างดาวที่อยู่ห่างไกลออกไป 65 ล้านปีแสง มองโลกผ่านกล้องโทรทัศน์อันทรงพลัง พวกเขาจะเห็นแค่ไดโนเสาร์คำถามนี้ทำให้เกิดประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเวลามองย้อนกลับ เนื่องจากความเร็วแสงจำกัด เมื่อคุณแหงนมองท้องฟ้ายามค่ำคืน นั่นหมายถึงคุณกำลังมองไปในอดีต ดาวฤกษ์สว่าง Sirius ซึ่งอยู่ห่างออกไป 8.6 ปีแสง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อคุณดูดาว Sirius ในคืนนี้ จะทำให้คุณเห็นดาวเมื่อ 8.6 ปีที่แล้วนั่นเอง ภายในอีก 10 ปีข้างหน้า มีโอกาสถึง 2% ที่เราจะยืนยันได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวอยู่จริง ปัจจุบันการค้นพบใหม่ๆในห้วงอวกาศนั้นก็เริ่มมีให้เห็นบ่อยๆ ด้วยศักยภาพต่างๆเหล่านี้ทำให้สามารถวิเคราะห์ได้ว่า หากมีการพัฒนาเทคโนโลยีทางอวกาศได้อย่างต่อเนื่อง เราอาจจะสามารถทำการศึกษาสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอวกาศได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เช่นสิ่งมีชีวิตจำพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ซึ่งหากสามารถศึกษาถึงสิ่งเหล่านี้ได้เมื่อไหร่ อาจมีโอกาสสันนิษฐานถึงการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตข้างนอกนั้น และตอบคำถามที่ว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่ได้ในอีก 10 ปีข้างหน้านี้นะครับ เมืองเซนต์ปอล อัลเบอร์ตาในบราซิล สร้างลานจอด UFO แห่งแรกของโลก ในปีพุทธศักราช 2510 ได้มีการเสนอให้สร้าง UFO Landing Pad แห่งแรกของโลก เพื่อเป็นสถานที่สำคัญของเมือง ในปีพุทธศักราช 2533 รัฐบาลแคนาดาตอบสนองต่อข้อเสนอนี้ นายกเทศมนตรี พอลแลนเจอร์วิน ได้เปิดศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยว UFO ที่อยู่ติดกันอย่างเป็นทางการ เพื่อต้อนรับผู้มาเยือนเมื่อคุณเข้าสู่เซนต์พอลจากทางทิศตะวันตก แวะเยี่ยมชมสถานที่สำคัญแห่งนี้ และชมนิทรรศการ UFO ที่ชั้นล่าง นี่คงเป็นโอกาสในการดูภาพถ่ายของจริงของ UFO วงกลมพืชผล ซึ่งเป็นนิทรรศการที่ออกแบบมาเพื่อให้ความรู้นั่นเอง นักดาราศาสตร์ของสถาบันคาร์เนกีในวอชิงตันดีซีได้รวบรวมรายชื่อดาวใกล้เคียงจำนวน 17,129 ดวง ที่พอมีความเป็นไปได้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ บทความซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Astrophysical Journal ระบุ host ที่น่าอยู่อาศัยได้ 17,129 แห่งสำหรับชีวิตที่ซับซ้อน ผู้เขียนเริ่มวางแผนบทความติดตามผล ซึ่งจะจัดลำดับความสำคัญของ hub star ที่จะกำหนดเป้าหมายเป็นอันดับแรก ดาวเคราะห์และน้ำอาจเพียงพอสำหรับชีวิตที่เรียบง่าย แต่ดาวก็ยังต้องอยู่ในความสว่างเกือบคงที่ตลอดหลายพันล้านปี เพื่อให้ชีวิตที่ซับซ้อนมีเวลาพัฒนา บนโลกเซลล์เดี่ยวอาจมีการพัฒนาหลังจากผ่านไปเพียง 800 ล้านปี หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่บันทึกฟอสซิลระบุว่าต้องใช้เวลาอีก 3-4 พันล้านปี ก่อนที่สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์จะเจริญงอกงาม ในปี 1960 นักดาราศาสตร์ Frank Drake เป็นคนแรกที่ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เพื่อติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว เปิดสมการ Drake Equation ยืนยันสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรือการค้นพบมนุษย์ต่างดาว นักดาราศาสตร์ชี้ว่าเป็นเพียงการประมาณการเท่านั้น เนื่องจากวิทยาการปัจจุบันยังไม่สามารถให้คำตอบค่าตัวแปรได้ ซึ่งสมการที่ว่านี้คือ สมการ Drake Equation ในปี 1961 ถูกเสนอโดยนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกา Frank Drake ในการประชุมที่หอดูดาวกรีนแบงก์รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ซึ่งนับได้ว่าเขาเป็นคนแรกที่พยายามค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก เพราะนอกจากสมการในการคำนวณหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกแล้ว เขายังเป็นผู้ที่คิดค้นวิธีการสืบค้นหาอารยธรรมต่างดาวในจักรวาลโดยวิทยาศาสตร์ โดยการใช้คลื่นสัญญาณวิทยุจากหอดูดาวในรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ของสหรัฐอเมริกาเป็นคนแรกอีกด้วยล่ะครับ การค้นหาดวงดาวกว่า 1,000 ดวง เพื่อหาสัญญาณจากต่างดาว ตั้งแต่ปี 1995 สถาบัน SETI ใน Mountain View รัฐแคลิฟอร์เนีย ได้รับทุนสนับสนุนโครงการจากเอกชน ในการค้นหาดวงดาวกว่า 1,000 ดวง เพื่อหาสัญญาณจากต่างดาว มีความท้าทายมากมายในการสอดส่องตลอดทั่วฟากฟ้า เพื่อค้นหาสัญญาณแรกที่อาจสื่อถึงสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา ซึ่งโครงการ SETI พยายามสร้างสมมติฐาน เพื่อกำหนดกรอบการค้นหาให้แคบกว่าเดิม ทว่าการค้นหาแบบเฉพาะเจาะจง ยังไม่ได้เริ่มขึ้นจนถึงปัจจุบัน ต่อมาเมื่อมีการค้นพบดาว kepler -22b ที่มีลักษณะแบบเดียวกับโลก คือการโคจรรอบดาวฤกษ์ที่คล้ายดวงอาทิตย์ แล้วการค้นหาสิ่งมีชีวิตก็น่าจะง่ายขึ้น เพราะถ้าเห็นว่าดาวดวงไหนโคจรรอบดาวฤกษ์นะครับ และเอื้อต่อสิ่งมีชีวิต ก็จะส่งสัญญาณตรงที่ดาวนั้นได้เลย ตำแหน่งของสิ่งมีชีวิตในอวกาศ จะเกิดอะไรขึ้น หากสิ่งมีชีวิตต่างดาวเติบโตในมหาสมุทรใต้พื้นผิวน้ำแข็งของดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสบดี แนวคิดนี้กลายเป็นจุดสนใจที่ยังคงอยู่ กระตุ้นจินตนาการของผู้คนทั้งในและนอกชุมชนวิทยาศาสตร์ที่เพ้อฝันเกี่ยวกับมนุษย์ที่ค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลก แต่อย่างไรก็ตาม จินตนาการนั้นอาจมีพื้นฐานมาจากความเป็นจริงในระบบสุริยะของเรา ตำแหน่งที่คาดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ก็คือ ใต้ดินของดาวอังคาร จุดความร้อนบนดวงจันทร์เอนซิลาดัสของดาวเสาร์ ดวงจันทร์ยูโรปาและดวงจันทร์คาลิสโตของดาวพฤหัส การพบเห็น UFO ที่เก่าแก่ที่สุด ไม่แน่ว่าการพบเห็น UFO ที่เก่าแก่ที่สุด อาจเกิดขึ้นเมื่อ 1,450 ปีก่อนคริสตกาล เพราะชาวอียิปต์มีการบันทึกเรื่องการพบเห็นวัตถุทรงกลมที่สว่างสดใสบนท้องฟ้ามาก่อน สิ่งที่เรียกว่าทุลลี่พาไพรัส ข้อความลึกลับที่บางคนอธิบายว่าเป็นเรื่องราวแรกเกี่ยวกับการพบเห็น UFO ข้อความอียิปต์นี้บันทึกเหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงราชวงศ์ที่ 18 ประมาณ 1,480 ปีก่อนคริสตกาล ดังนั้นคำถามที่แท้จริงเกี่ยวกับทุลลี่พาไพรัส จะเป็นข้อพิสูจน์การมีอยู่จริงของมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ นโปเลียน โบนาปาร์ตเคยถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว จักรพรรดินโปเลียนที่ 1 หรือนโปเลียน โบนาปาร์ตคืออีกหนึ่งคนที่อ้างว่าเคยถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป โดยเขาได้หายตัวไปจริงหลายวัน ในช่วงกรกฎาคมปี 1794 ซึ่งเขาได้อ้างว่าถูกคุมขังโดยกลุ่มคนแปลกหน้านะครับ ซึ่งมันก็ยากที่จะเชื่อ นักวิทยาศาสตร์ที่ตรวจสอบซากของนโปเลียน โบนาปาร์ตถึงกับต้องงงงวยอย่างยิ่งเลยล่ะครับ กับการค้นพบไมโครชิปยาวครึ่งนิ้ว ที่ฝังอยู่ในกะโหลกศีรษะของนโปเลียน โบนาปาร์ต นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า วัตถุลึกลับอาจเป็นสิ่งปลูกฝังจากมนุษย์ต่างดาว บ่งบอกว่าจักรพรรดิฝรั่งเศสเคยถูก UFO ลักพาตัวไป ชาวนาประเทศบราซิลเคยถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว ในปี 1957 ชาวนาบราซิลคนหนึ่งรายงานว่า เขาได้ถูกลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาว ที่เคลือบเขาด้วยเจลและผสมพันธุ์กับเขา อันโตนิโอ วิลล่า โบอาส เขาเป็นชาวนาชาวบราซิล ซึ่งอ้างว่าถูกลักพาตัวในปี 2500 แม้ว่าเรื่องราวที่คล้ายคลึงกันจะแพร่กระจายไปหลายปีก่อน การอ้างลิขสิทธิ์ของวิลล่า โบอาส ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวของการลักพาตัวเรื่องแรกที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง ผู้คลางแคลงใจคิดว่าเรื่องราวการลักพาตัวเป็นมากกว่าแค่เรื่องหลอกลวง การทดลองกับผู้ที่กล่าวอ้างว่าถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว ตลอดหลายช่วงศตวรรษ มีผู้คนไม่น้อยที่กล่าวว่าตนนั้นเคยถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปทดลอง โดยในปี 2003 การศึกษาของฮาร์วาร์ดพบว่า 7 ใน 10 ของบุคคลที่เชื่อว่าตนเองถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป เมื่ออยู่ในสภาวะที่ถูกสะกดจิต พวกเขาเคยถูกนำไปเพาะพันธุ์และมีการทดลองทางเพศโดยมนุษย์ต่างดาว ยานบินลึกลับที่ LA เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 1942 มีพยานหลายร้อยคน รายงานเข้ามายังฐานทัพอากาศลอสแองเจลิส โดยอ้างว่าพวกเขาเห็น UFO หลายลำปรากฏอยู่เหนือท้องฟ้า ทางกองทัพจึงได้ฉายสปอตไลท์ขึ้นสู่ท้องฟ้า และมีการยิงปืนต่อสู้อากาศยานขึ้นไปหลายนัด แต่ก็ไม่สามารถทำอะไร UFO เหล่านั้นได้เลย หินเอเลี่ยนในดินแดนน้ำแข็ง ในปี 1996 นักวิจัยได้ค้นพบหินอุกกาบาตในแอนตาร์กติกาที่มีอายุ 4,500 ล้านปี ซึ่งเชื่อว่าเคยเป็นส่วนหนึ่งของดาวอังคาร และมันก็ยังประกอบไปด้วยฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม ที่อาจเคยอาศัยอยู่บนดาวอังคารมานานกว่า 3,600 ล้านปี และนี่ก็อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า ดาวอังคารเคยมีอารยธรรมเติบโตมาก่อนหน้าโลกของเราก็เป็นได้นะครับ